และคอมเมนต์ส่วนหลายของคนลาว วัยรุ่นลาวเนาะ เพิ่นกะจะเว้าไปในทางเดียวกันประมาณนี้ว่า น้องลี่ขอยกตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่วัยรุ่นลาวเพิ่นคอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะ ผมเป็นคนลาวนะ ผมเป็นคนลาวนะ ผมไม่เข้าใจว่าไปด่าเขาทำไม ถ้าไม่เข้าใจความหมายในสิ่งที่เขาพูดก็ควรไปหาความรู้ใส่ตัว เขาชวนให้คนไทยมาเที่ยวลาว คือแบบเวียงจันทน์มันใกล้ มันใกล้ๆเองซี้นะเนาะทุกคนเนาะ เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ก็คือมันไกลนั่นแหละเนาะ และเพิ่นก็ยังได้เว้าอีกว่า ในฐานะผมเป็นคนลาว ผมขอโทษแทนทุกคนด้วยครับ สบายดี สบายดีเด้
สวัสดี
สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามค่ำทุกคน ตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายละ ว่าสิบ่ถ่ายละ เพราะว่ามันค่ำละ น้องลี่ถ่ายคลิปแล้วไปคลิปหนึ่งแล้วเนาะ และคลิปนี้น้องลี่กะคิดว่าบ่อยากเอาหลานมาถ่ายนำเนาะ แต่ว่าแม่นอยู่อยากถ่ายคลิปนำ ก็เลยว่าเอามาถ่ายนำเนาะ คลิปนี้น้องลี่กะสิมาเว้าอยู่สองประเด็นหลักๆ ที่คนขอให้น้องลี่เฮ็ดหลายที่สุดตอนนี้เลยเนาะ น้องลี่บอกเลยว่าคลิปนี้น้องลี่สิบ่มีการตัดต่ออีหยังใดๆทั้งสิ้น แบบถ่ายคลิปเรียวๆเลย แล้วกะเพียงแต่จะเพิ่มแสงแล้วก็เพิ่มเสียงให้มันดังขึ้น ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ จะแบบถ่ายแบบเรียวๆ แล้วก็ลงแบบเรียวๆเลยเนาะ ถ้าหากคลิปนี้น้องลี่เว้าอีหยังผิดพลาดไปกะต้องขอโทษขออภัยตั้งแต่ต้นคลิปนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นหมดขอกินส้มยอมใจก่อน กินส้มยอมใจไปบิ่งหนึ่งก่อนทุกคน อยู่กับยักษ์โซนี่ ช่วงนี้มันอยู่บ่สบายเนาะ ประเด็นตอนนี้ที่ FC ถามน้องลี่มาหลายสุดก็คือ คิงคอง คิงคองอยู่ไซสมบูรณ์มีแท้บ่เนาะ เนื่องจากว่าน้องลี่เองเป็นคนไซสมบูรณ์เนาะ FC ก็ได้ถามมาว่าคิงคองมีแท้บ่น้องลี่ แทบเป็นข่าวโด่งดังจนไปฮอดไทย ไทยก็เอาไปออกข่าว เฮ็ดข่าวกันออกมาเนาะ ที่แบบคนเพิ่นไปเที่ยวละถ่ายมา โอ้ย คิงคอง คิงคองอะนะเนาะ แต่ว่าน้องลี่บ่ค่อยสนใจดอก กะน้องลี่บ่สามารถยืนยันให้ได้เด้อทุกคนเด้อว่ามันมีแท้หรือบ่มีแท้เนาะ แต่ว่ามีอ้ายผู้หนึ่งที่เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์ เพิ่นบอกว่าบ่มี บ่แม่นคิงคองอีหยังใดๆทั้งสิ้นเนาะ คนที่อยู่หั้น อันสิ่งที่เห็นและถ่ายออกมาหั้นนะ มันเป็นคนเนาะ และด้วยประกอบด้วยหมอกเนาะ ตอนที่เพิ่นถ่ายมาหั้นหมอกปกคลุมเบิดเนาะ และสิ่งที่เห็นหั้นก็คือคนเนาะ คนขึ้นไปเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละเนาะ ขึ้นไป ขึ้นไปกับทหารเนาะ ก่อนคนที่สิขึ้นไปบ่อนที่เขาเจ้าเข้าใจผิดว่าเป็นคิงคองหั้นนะ ต้องมีใบอนุญาตเนาะ ต้องมีใบอนุญาตเด้ทุกคน บ่แม่นทุกคนที่ขึ้นไปได้เนาะ และก่อนสิขึ้นไปหั้นต้องมีทหารพาขึ้นไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขตที่บ่ปลอดภัยเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้น้องลี่กะบ่ยืนยันว่ามีหรือบ่มีเด้อเนาะ เพียงแต่มาตอบในมุมมองที่เพิ่นบอกว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะ อันเรื่องมีบ่มีหั้นกะขอบ่บอกซะเนาะ ขอบ่ตอบซะทุกคนเนาะ และอีกประเด็นหนึ่ง เรื่องนี้เคลียร์ไปเนาะทุกคน น้องลี่สามารถตอบได้ให้เท่านี้เนาะ ถ้าผู้ใดติดตามข่าวก็จะเห็นแบบรายละเอียดโพสต์ยาวเลยแหละเนาะ และอีกประเด็นหนึ่งที่ FC แบบร้อนรนแฮง บอกให้น้องลี่ว่าออกมาอธิบายเถอะน้องลี่ อยากให้น้องลี่ทำคลิปในมุมมองของน้องลี่เนาะ ที่เป็นคนยุคใหม่เนาะ ก็คือมื้อแลงนี้ทุกคน ตอนสวยของมื้อนี้ที่น้องลี่ถ่ายคลิปนี่แหละ น้องลี่สิลงคลิปนี้ในมื้ออื่นเนาะ ก็คือกำลังเป็นกระแสดราม่ากันหลายเลย เรื่องมันมีอยู่ว่ามีอ้ายผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นเป็นคนไทย เป็นคนฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้มาเที่ยวลาว แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปอยู่ประตูไซ รูปนี้เลยทุกคนเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้โพสต์ไปในเฟซบุ๊กส่วนตัว เอ้ย โพสต์ไปในเพจเนาะ โพสต์ไปในลักษณะมันเป็นกลุ่มนะทุกคน ที่ทุกคนสามารถเข้าไปโพสต์รูปได้เนาะ มันเป็นแบบ บ่แน่ใจว่าเอิ้นเพจหรือเอิ้นกลุ่มทุกคน มันเขียนชื่อว่าเที่ยวลาวด้วยตัวเองเนาะ และทุกคนที่แบบเข้าร่วมอะนะ เข้าร่วมนี้ น้องลี่แตะเข้าร่วม แล้วน้องลี่ก็สามารถไปโพสต์ได้ และคนที่เข้าร่วมอยู่ในนั้น มันก็สิสามารถเห็นได้ว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นก็ได้โพสต์ไปว่า เวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเนาะ และพร้อม มีภาพอยู่ในภาพที่ถ่ายกับประตูไซว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่บ่ได้มีอีหยังเลยเด้อทุกคนเด้อเนาะ แต่ว่าประเด็นมันอยู่บ่อนที่จะมีอยู่ประมาณสามสี่คนหรือว่าห้าคนนี่แหละ น้องลี่ก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะ ตอนแรกว่าจะปล่อยผ่าน แต่ว่า FC ขอมาหลายก็เลยมาจัดให้ซะเนาะ มันจะมีอยู่หลายคนเนาะ สี่ห้าคน เอาเป็นสี่ห้าคนซะ มาโพสต์ประมาณ มาโพสต์เว้าให้เพิ่นประมาณแบบว่า ในคำที่แบบบ่สุภาพหั้นนะเนาะทุกคนเนาะ ทั้งๆ ที่คนที่โพสต์นี่นะ น้องลี่ไปเบิ่งมาละ ไปเบิ่งโปรไฟล์มาละ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุแล้วเด้อเนาะ รุ่นพ่อตู้แม่ตู้ รุ่นพ่อรุ่นแม่ไปแล้ว ซึ่งเพิ่นบ่ได้เข้าใจคำศัพท์ที่แบบวัยรุ่นซี้นะเนาะทุกคนเนาะ บางคนก็บอกว่า อันปากซอยเหรอ นี่มันคือเมืองหลวงของลาว แต่ว่าบ่ได้เว้าคำหยาบแบบ บ่ได้เว้าคำแบบที่น้องลี่เว้านี่เด้อเนาะ เพิ่นเว้าค่อนข้างเว้าคำหยาบเนาะ น้องลี่บ่อยากเว้าออกในช่องของน้องลี่เนาะ เอาเป็นว่าพี่ๆ FC ติดตามข่าวก็น่าจะฮู้เลยเนาะว่าเว้าไปทำนองใดเนาะ แต่ว่าน้องลี่อยากให้พี่ๆ FC เบิ่งในมุมกว้างๆ เนาะ บ่อยากให้ตัดสินเพียงแค่สามสี่เม้นเนาะ เพราะว่าจำนวนสามสี่ห้าเม้นนี่นะ เพิ่นเป็นคนที่แบบบ่ค่อยเปิดโลกปานใดซี้นะ อยู่เพียงเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เนาะ แล้วกะบ่เข้าใจศัพท์วัยรุ่นซี้นะเนาะ ศัพท์วัยรุ่นของเฮาก็คือเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ก็คือไปมาหาสู่กันง่ายเนาะ แล้วกะแบบใจมันอยากไปนะซี้นะเนาะทุกคนเนาะ ก็คือน้องลี่เห็นเรื่อยๆ แบบน้องลี่ต้องขอบอกว่าศัพท์วัยรุ่น บ่ว่าจะทางไทยทางลาวนี่ น้องลี่เข้าใจหมดว่าเว้าไปในทางใดเนาะ ละแบบตัวอย่างก็คือ ถ้าน้องลี่อยากไปกรุงเทพเนาะ น้องลี่ก็จะโพสต์ประมาณว่า กรุงเทพก็แค่ปากซอย หรือว่าถ้าอยากไปจีนซี้เนาะ น้องลี่มีผู้บ่าวอยู่จีน สมมุติเนาะ น้องลี่ก็โพสต์ว่า จีนก็แค่ปากซอย อีหยังประมาณนี้ทุกคน อันนี้มันเป็นศัพท์เว้าหลิ้นของคนวัยรุ่นเฮาเนาะ และน้องลี่อยากให้พี่ FC เบิ่งในมุมมองของวัยรุ่นลาวเนาะ วัยรุ่นลาวบ่ได้ดราม่าเลยเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเพิ่นเข้าใจเนาะ แล้วกะคอมเมนต์ส่วนหลายของวัยรุ่นลาวยุคใหม่ก็จะเว้าไปในทางเดียวกันว่า อายบ้านเพิ่นเด้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องลี่สิให้พี่ FC เบิ่ง ฟังเสียงเอาซะเนาะ น้องลี่บ่อยากให้เอาหน้าของเพิ่นมาขึ้นเนาะ เป็นเสียงของแบบติ๊กต็อกเกอร์ลาวเนาะ ที่เพิ่นออกมาเว้า ติ๊กต็อกหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ อยู่ลาวนี่ออกมาเว้าปกป้องแบบพี่ที่เพิ่นโพสต์รูปเลยเนาะทุกคนเนาะ งานนี้ก็คือแบบ อ่ะ มาฟังเสียงกันก่อนทุกคน อันนี้น้องลี่จะเอามาอยู่สามคลิปให้พี่ FC ฟังนำกันเนาะ
เหตุเกิดจากเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ซอยกูเด้อสู กูอายเขา สมคำเขาว่าว่าสูโง่แหละ สู ໂອ້ ນີ້ກູຕ້ອງຢູ່ຮ່ວມຊາດກັບພວກມຶງແທ້ວະເດ. ຄຳວ່າປາກຊອຍຢູ່ໄທເນາະ ເພັດໃຫ້ຄวາມຮູ້ຢູ່ບ່ອນນີ້ກໍຄື ຄັນໃຈມຶງໄດ້ອະ ມຶງໄປໄກປານໃດມຶງກໍໄປເຖິງອະ. ນັ້ນແຫຼະຄືຄຳວ່າປາກຊອຍຢູ່ປະເທດໄທອະ. ຟີລຄືມຶງມີຜູ້ບ່າວ ຜູ້ບ່າວມຶງຢູ່ ສົມມຸດມຶງຢູ່ນະຄອນຫຼວງ ຜູ້ບ່າວມຶງຢູ່ຊຽງຂວາງ ຊຽງຂວາງກໍແຄ່ປາກຊອຍ.
ທຸกคน เอาเป็นว่าตอนแรกว่าสิบ่ตัดคลิปนี้เนาะ แต่พอเมื่อกี้น้องลี่เปิดคลิปไป มันค่อนข้างมีคำหยาบหลายเนาะ น้องลี่ขออนุญาตตัดออก เป็นคำเว้าที่บ่ควรเอาลงว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะ แต่น้องลี่อยากให้ PFC เบิ่งในมุมมอง บ่อยากให้ PFC ที่ติดตามของน้องลี่ตัดสินแค่แบบคำเว้าของคนสี่ห้าคนเด้อทุกคน อยากให้เบิ่งมุมมองกว้างๆ เนาะ คนวัยรุ่นลาว คนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้หั้นบ่ได้มีอคติอิหยังใดๆ ทั้งสิ้นนะทุกคน เพราะว่าเข้าใจกัน ไปมาหาสู่กันเนาะ ฮักแพงกันด้วยซ้ำเนาะ อันนี้น้องลี่เว้าแบบกลางๆ ได้เนาะ แล้วน้องลี่ก็ขอเชิญชวนคลิปนี้เนาะ ขอเชิญชวนทุกๆ คนที่อยากมาเที่ยวลาวเนาะ มาเที่ยวเลยเนาะ บ่ต้องไปสนคำของคุณป้าที่เพิ่นบ่เข้าใจวัยรุ่นยุคใหม่ซะเนาะ ประมาณนี้เด้อเนาะ ความจริงน้องลี่บ่อยากเฮ็ดคลิปนี้เลยได้ แต่ว่า FC ขอมาหลายเนาะ ว่าน้องลี่อธิบายทีเนาะ อธิบายแบบเป็นกลางๆ ให้ทั้งคนลาวแล้วก็คนไทยเข้าใจกัน แล้วก็ฮักแพงกันเนาะ น้องลี่ก็บ่ซ่างสิว่า แล้วก็บ่ซ่างสิไปเนาะ สิ่งที่น้องลี่มีอยู่ในใจตอนนี้ก็คืออายเพิ่นหลาย อายบ้านเพิ่นหลายเนาะ ว่าเป็นหยังคนประเทศเฮาหรือว่าคนบ้านเฮานะ คือแบบเบิ่งโลกแคบปานนั้นซี้นะเนาะทุกคนเนาะ แต่น้องลี่ก็เข้าใจเนาะ เฮาบ่สามารถไปบังคับเพิ่นให้มาคิดคือเฮาได้ซี้นะเนาะทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ แต่ว่าคนอื่นสิว่าแนวใดก็ว่าเด้อ แต่ว่าสำหรับน้องลี่เองยินดีต้อนรับทุกๆ คนเลยที่สิมาเที่ยวลาวเนาะ ถ้าอยากไปเที่ยวบ้านน้องลี่ น้องลี่แฮ่งยินดีต้อนรับเนาะ ยินดีต้อนรับหลายเนาะ แล้วกะถ้าน้องลี่ว่าง แผนเฮาตรงกัน ระหว่างน้องลี่ก็ว่าง ผู้ที่สิมาเยี่ยมน้องลี่ก็ว่าง น้องลี่สามารถเป็นไกด์ให้ได้นะเนาะ แต่ประเด็นคือ ถ้าเฮาวางแผนบ่ตรงกัน FC มามื้อหนึ่งน้องลี่พัดบ่ว่างซี้ อาจจะเป็นไกด์ให้บ่ได้เด้อเนาะ ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลายเนาะ ขอกินส้มอีกก่อน
อันนี้
แม่นหยังอันนั้น
กัมมี่
กัมมี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ ไผ PFC อยากมาเที่ยวลาวก็ยินดีต้อนรับคือเก่าเนาะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย